เดี๋ยวครับพี่น้องครับโอ้ย โอ้เซียนแหเราฟังครับ นี่ครับมันมาลีอยู่นี่แหล้วครับมองหกหกเนี่ยละ โอ้ เอาครับยีสกไงครับผมโตโลครับ นี่พ่อใหญ่มาหาวานเอาอย่างสีมันหมนนี่ นั่นมองนั่นได้ดีเนี่ยต้นสะเดานั่น วานแนวนี้แหละ นี่ครับป่ามันตื่นมันเหี่ยวครับมันเริ่มมนแล้ว เฟียฟังเลยครับผม เซียนแหรอฟังมันก็เอาอยู่บ่ล่ะพ่อใหญ่
จักหลุดมือไปเลย
เอา
โอ้ย
เอา
แล้วหลุดมือแล้ว
อยู่
เอ้ย บ่เดี๋ยวแป๊บ ยังบ่
เอาครับรุ่นครับโอ้ยอยู่เด้ออยู่เด้อ
มันออกมาบ่นี้เด้อคันมันออกอย่าออกเด้อ ใช่เอาตัวใหม่ดอก
เอาครับ
สองตัวอะไรมันหลุดไป
ว้าโอ้
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก่อน
เอาครับผมพ่อใหญ่ไว้เอาอยู่ ครับ
อยู่
ฮะ
พูด
เข้าพุ่นแล้ววะอุ้ยนี่ อุ้ย อยู่บ่
ออกแหแล้ว
นี่
ที่มันออกมาถึง
เอา อยู่ครับอยู่ โอ้ เอาครับ เอาอยู่ครับ โอ้มันแห้งเลยยีสกเนาะ
แห้ง
เอาครับพี่น้องครับโอ้ย <laughs> รุ่นครับเอาใจซอยครับผม เอาอยู่ครับ จกปากลอกเหงียกแล้วครับ
นี่ล่ะ
โอ้เลือดออกเลย
ใช้ละด้านแหทั้งไต มันหายากเนาะ
อุ้ย เป็นยังไง เอาอยู่ครับ หักคอมันเลย
ว่าฮะ
โอ้มันแห้งครับยีสกครับ
อีสุก
ดี
โคตรยาก
ดแห้งนะ
หาเอาออกมาทางใดหาทางออกมาทางใด ไปล่ะ
<laughs>
บ่เอากับของลงไปใส่น้ำเลย ซบลงปับ
มาแล้วครับโอ้ย แล้วก็ขึ้น
ตัวเดียวมันหลุดมือไปหมด
เอา
ว่า
เขาแหสองตัวครับ